ผสมยายังไงให้ยาไม่ตีกัน และได้ประสิทธิภาพดีที่สุดครับ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันครับ ยาจะแบ่งออกเป็นสารอื่นๆ คือยาจับใบ ยาปรับสภาพน้ำอย่างต่อมานะครับ พวกตระกูลยาผง และยาครีม ยาน้ำมัน พวกนี้นะครับเราเอาจับมารวมกัน ดังนั้นเราต้องมีวิธีการลำดับการผสมที่ถูกต้องครับ อันดับแรกเลยนะครับหนึ่งก็คือยาปรับสภาพน้ำยาที่ช่วยปรับความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำให้น้ำเป็นกลาง และยานะครับจะสามารถออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดให้ใส่ตัวแรกเลยครับ อย่างต่อมาครับเป็นพวกยาตระกูลยาผง ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู จี เอส พี เอส จี นะครับ พวกตระกูลยาผงต่างๆ ให้ละลายน้ำแยกแล้วก็ค่อยเอามารวมกันนะครับ อย่างที่ สาม ยาตระกูลน้ำครีมต่างๆ ไม่ว่า เอส ซี หรือว่า เอส แอล ครับ อย่างที่ สี่ ยาตระกูลน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็น อี ดับเบิลยู อี ซี พวกตระกูลน้ำมันพวกนี้เอาไว้รองสุดท้ายเลยครับ และอย่างสุดท้ายอย่างที่ ห้า ครับ สารกลุ่มอื่นๆ สารเสริมประสิทธิภาพต่างๆครับ ใช้ในการจับใบ สารกลุ่มแทรกซึม และจับใบให้ใส่ท้ายที่สุดเลยครับ เพราะว่าบางยี่ห้อจะมีฟอง ถ้าไปใส่แรกสุดจะเกิดอาการมีฟองขึ้น แล้วล้นถังฉีดยาครับ และข้อสำคัญ ผมแนะนำให้ผสมในกระแป๋งก่อน หรือว่าในถังน้ำแยกของยาแต่ละตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามารวมกัน ผสมน้ำให้เยอะๆ ความเข้มข้นไม่สูงมาก ยาจะได้ไม่ตีกันครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามชัดเจนการเกษตร เพื่อทราบความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเกษตร ขอบคุณมากครับ